รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
ครับเป็นขับ FC ช่องเสี่ยบี้หัวหน้า FC ครับ วันนี้มาเจอกับอียันครับอียัน
จ้า
อืม
ยังจำได้ไหมเสียงจากกระเทยตัวหนึ่ง นี่ครับ
แล้วก็มาเจอกับพระเอกครับ พระเอกเข้มกมลชัย
สวัสดีครับสวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีช่อง เอ่อเสี่ยบี้หัวหน้า FC
ครับว้าวดีเองสิเป็นตาไหรองเท้าเนาะ
ครับหัวหน้า FC ครับ
อันนี้เข้มกมลชัยเนี่ยยันกมลชัยครับ
ครับ
ยา
โอ้เดี๋ยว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 
อ่ะเอา
พี่น้องฟังดีๆเด้
อ่ะ
นี่เข็มกำมลใจ
อ่ะ
นี่จะเป็นคนยันกำมลใจมาทำ ยันยันสตัว
กันยันกัน
เออยันยัน
เอ้ยนั่น
กันยันกมลชัยบอกเอาไว้ทุกคนเลย
ยันยัน เอาไปทุกคนเลยทียันยัน
สอบถาม
นี่ครับผม
ออกคลิป
โอ้ย ตายเลย
เออ
ตัดออกแล้ว
รถเป็นถอยรถเป็นถอย
เออ
ตัดออกแล้ว
มันตัดออกไปได้ดอกมันมันคลิปมัน
รถเป็น
โอ้ยไม่ทัด
ต่อเนื่อง เออ
รถเป็นถอย
เจยันบอกก็ไปเอกเข็มเนี่ยจังหน่อย เจยัน
ตัดออกเรื่อยตลอดเลย
เออ ตัดออกให้ก็ได้
มองไหน
ของมันแล้วโอ้ย
เออ เอาเลี้ยวเนี่ยจังหน่อย
อย่า กันลักษณะนี้บ่ต้องตัดไอ้ตัว
เจยันบอกเขาไปเอกเข็มเนี่ยจังหน่อย
ครับมือได้จับมือได้จับ
มือกันนี่
เออ
แบกกระดมแบกกระดมของวันไหนแบกกระดม
ถามอีหลีไปเข็มดมหยังเมื่อกี้
ครับ ได้ดูมึงไหมด้วย
เออ
หมูสาว
มันเป็นกินผู้หญิงเนี่ยมันกินผู้ชายคักๆไงจ้ะ
เออ
อืมแต่มากูใต้เนาะ
ถามอีหลี
ครับ
กินเมื่อกี้กินผาบิด้าได้ผาบิด้าไม่เคยอาบน้ำเลย
แมนไปจาก เออ
เพราะ
เอาบอลยูสูอีก
เออ
เอา
อาฮาดง
คือนานมากเถอะ
พระบิดาจักหน่อยเนี่ยจักหน่อยจักหน่อยก็พระเอกเข็มเนี่ยจักแปดนาทีก็ได้ดอก
ก็
อันนี้
พี่ยันครับ
ตอนนี้เราไปแสดง อ่า อ่าเขาเรียกแมวล่าด้วยกันไง ก็เลยรู้จักกันวันนั้นแหละ
เออ อ่า
รู้จักตั้งนานแล้วแต่ว่าพี่ยัน
อ่า
ไม่มาทักทาย
ใช่ไหม
เพราะผมผมเป็นคนเล่นตัวไง ผมคนดังไง
ใช่
อ่า
ได้ยินได้ยินแต่เสียงเสียโดนเสียโดนเสียโดนไผ่อะเสียงทอง
อ่า ได้ยินบ่เสียงว่าเซบีเซบีได้ยินบ่
เดี๋ยวเอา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 จังหน่อยเอาจังหน่อยผมขอว่าเสียเสียบี้เป็นไผเสียเสียเอาเอินเสียบี้เสียบี้
อ่า อ่า อ่าอ่า อ่า
เสียบี้เสียบี้
อ่า
เสียบี้เป็นไผอะเสียบี้ทอง
โอ้ยเสียบี้เป็นคนสิภาพเป็นคนไปกินเขาวแรงครับจังไร
สวัสดีครับ
เออเดินครับว่าเดินครับ
ฝากช่องผมด้วยนะครับ ช่องสายันทองสวัสดิ์นะครับ
จ้องยัง อะไรครับ
ช่อง YouTube
พระเอกคนล้อรอครับ
โอ้โห
เบิ้งไกลๆนะครับ เบิ้งไกลๆนะพระเอกคนล้อรอครับ
อยากพี่น้องเพื่อนกันเลยผู้จิตติดนี่ขอบคุณครับสวัสดีพี่น้องเด้อ ดีใจ
แต่ว่า แต่ว่าถามอีหลี
ว่า
ถามอีหลีว่าเมื่อกี้ดมมือกันนะมันเป็นจังไดกินหอมแบบไหน
หอมชื่นใจ
ชื่นใจ กินมาดามหอมชื่นใจป่ะ
มือไผมือไผมือไผมือมือ
อาจารย์ยัน
มือจะมือเจยัน
อืม
มือบ่แม่นมือเจยัน มือมืออียัน อียัน อียัน
บ่ถ้าเดี๋ยวเดี๋ยว
มามาเนี่ย ตีใหญ่มาสั่นมา
เดี๋ยว
โอ้ตีหน่อยบ่ครับ
เดี๋ยว
ครับ
มื้อนี้เมียเพิ่นโทรมากลางรายการเนาะเพิ่นบอกว่าอะไรผมว่ามึงเห็นหนังมื้อนี้เพิ่นว่าอย่างงี้
อืม
เสี่ยบี้ก็เลยโพสต์เลยว่า เจยัน อยู่ในความสงบเด้อมื้อนี้
ฝากด้วยนะจ๊ะ
เจ๊มื้อนี้เมียโทรมามีอาการรู้สึกจังไดแน่
อกหักปกล้าบอกเมียปกล้าบอกเมียปกล้าบอกเมียเนี่ยโทรมายันไปแสดงแมวหลามเขาอีกครับผม
พ่อก็ลูกสาวก็เทียบไป
ลูกสาวเออ ลูกสาวไอ้สายอยู่ใส่นอ
ไปแล้วครับ
โอ้ยมาถามคุณแม่เด้อ
ไปผมไปก็ได้ครับอันนี้
ครับเดินทางปลอดภัยจ้า
ครับเดินทางปลอดภัยครับ พระเอก
ครับ
วรชัย สอนศิลป์ลำเพลินเต้ยเสดิร์ดครับ
ฝากเนื้อฝากตัวฝากซื้อฝากเสียงน้ำเด้อพี่น้องครับ
ครับ ฝากส่องนะ
ฝากช่องน้ำแน่พี่น้องครับวรชัยเตยเสด็จและเพิ่น Official นะครับผมฝากพี่น้องซอยผลักดันนะครับ
ครับ
ซอยเป็นแรงเชียร์แรงใจครับ
ครับ
ขอบคุณเสี่ยบี้ด้วยนะครับที่ให้การสนับสนุนน้องนุ่งมาตลอดนะครับผม
โอเคครับ ครับขอบคุณวรชัยครับ ครับผม ตอนนี้คนติดตามคลิปวรชัยในช่องเซบี้ก็ประมาณเกือบจะหมื่นแล้วทุกคลิปเลัยทั้งสองคลิปทั้งสอง
คร บขอบคุณหลายๆครับผม
EP ก็ฝากแฟนคลับ FC ทั้งบรรหักสีฟ้า
ครับ
นะครับผม เด้อฝากหลาย
ต่อไปฟังเบิ้งนะครับ
ๆ
การอ่าชีวิตวรชัยเทือสิได้มาอยู่น้ำสาวหน่อยเท่าซุมือนี่มันเป็นพันอย่างมาเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
อาฝากพี่น้องเข้าไปเบิ้งครับพี่น้อง
ครับผม โอเคครับผมเดินทางปลอดภัยเลยน้องเด้อ
ไปไอ้ครับผม ครับ
ครับ โอ้จังไหนนี่
โอ้ย
จังไหนจังไหน
ว่าว่า
จังไหน นอนใส่มือแรง
นอนบ้านตัวนะ
แม่นบ่
นอนบ้าน
บ่ดีๆบ่ดีๆ
บอลบอล ไม่มีที่ไปหรอก
เฮ้ยแม่นบ่
เรารักครอบครัว
อืมโอ้ คนติดตามหลายเนาะแบงค์โอ้ย สวัสดีแฟนคลับ
ดีครับ
ช่องอาจารย์สายันลำเพลิน Official ว่าแมนช่องอาจารย์สายัณห์ Channel
ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC ครับ
ครับผมครับผม
คนนี้รอด้วยครับ
แฟนครับ
โสดพร้อม
โอ้ย
บอกเบอร์หน่อย
ฮะ
เบอร์โทร
เบอร์โทรไว้
ครับ
เอาสั้นบ่
เออ
มันสิได้บ่
แมน
ไว้
ตัวคนรอไหม
ศูนย์ ศูนย์หกห้า
เออ
สองห้าหก
เออ
ห้าสามห้าแปด
ครับ โทรมายี่บสี่ชั่วโมง ชั่วโมงที่ยี่บห้าไม่ต้องโทรนะครับ เพราะว่านอนแล้ว
ขอบคุณอะไร
ครับผม
ครับ
โทรมาได้ยี่บสี่ชั่วโมง เดือดร้อนเรื่องอะไร โทรมาหา FC อาจารย์สายันนะครับผม
ยกเว้นเรื่องเงิน
บอ
ครับ
ว่าไง
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
เออเออเออสู้อะไรแม่นี่
สวัสดีครับผม อาบแล้ว
แม่นบ่
ดมมึงที่เหรอ
บริปากกาขวามึงเลย
อ่าว่าเสื้อดมมึงครับ ดมมึง
บ่เอ้ย
อัน
บักป้อ
คือ
บ่อีหลีอาบน้ำอีหลีเนี่ย มันอาบน้ำด้วยด้วยไอ้กระดาษ
กระดาษเปียก
กระดาษเปียกสองผืน
แผ่นหนึ่ง แผ่นหนึ่ง
แผ่นเดียวน้องนั้นมันทาโคโลดมันบอกว่าอาบน้ำแล้ว คือพอมันขักอีหลี
อาบแหงอาบแหง้
โอ ยยอมรับมันอีหลีวะ
มียืนบ่ว่ามาแล้ว
โอ้ย ได้สละอีหลีวะเฮ้ยดำเฮ้ยพ่อบักดำเหรอเว้ยเฮ้ยเฮ้ยถอดไปไปยังนอก
เบาเบา
เออถอดถอดถอดไปที่ละถอดไปที่ละถอดด้วยเออโอ้พ่อบักดำเว้ยเฮ้ยกูเหลืออีกอีกอีกอยู่สามนาทีเว้ยโอ้ยพ่อบักดำเลยเว้ยโอ้ยยอมรับบักดำเลยบักดำสุมือนี่โอ้มาแรงนี่มาบักดำเนี่ยบักดำจากแต่ก่อนบ่ลุงเนาะสุมือนี่ลุงอีดีวะเฮ้ยดำ
เอาไปนะ ไอ้พี่
ดำ
นี่นะแขนนี่สิปิดประตู
ดำ ดำเฮ้ยดำ
เจ้า ครับผม
เฮ้ย
เดี๋ยวนี้ครับหน่อย
สุดยอดดีวะ
ไปครับพี่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนบอกก่อนจังหน่อย
ฮะครับผม
มันเหลืออีกสามนาทีเองเนี่ย
โอ้ ครับ
ฝากช่องสู้นะจังหน่อย
อ่ะฝากช่องบอยเอกลำเพื่อน Official นะครับ
ครับอีกช่องหนึงนะ
เอ่ออ่ะช่องไหนวะ
ช่องสู้นะ
สกช่องนี่ล่ะบอยเอกลำเพื่อน Official
ว่าอีกช่องหนึงไงจังหน่อย
ช่องไหน
ช่องสู้นะ
อ๋อช่องช่องไหนวะ
ช่องสูเองอะ
โอ้เอ่อไม่ให้จำชื่อสมัยเขามาเลย
โอ้ยผากแดงเลย
เอ่อ จับจุดสตูดิโอ
เออ
นะครับแต่เฮ็ดเป็น
ฝากส่องน้ำเด้อส่องน้องไส้หลาคนรัตนะบ้านเฮา
ลงเพลงครับ จับจุด จับจุดสตูดิโอเนี่ยเฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นเพลง
ครับ
cover ลง
ครับ เพราะว่าหยังว่าติ
แต่ว่าบ่ทัน บ่ได้เริ่ม ปิดวงนี่ล่ะ
คนรัตนะบ้านเฮาครับ คนสุรินทร์บ้านเฮานี่แหละครับ แล้วก็เสี่ยบี้เองนี่ก็กับน้องนี่ แต่คนบ่ได้ฮู้จักกันเลย
ครับ
มาฮู้จักกันอยู่สาวน้อยนี่แหละ
อ่า
บักฮาบักจิกเล็กจอกหลอกมึงดู
ที่บิ๊กจะร้องอีก
ผากแดก
เพื่อนก็คนมี character
แม่นติแม่นอีหลีติ
นั่นเลยครับอย่าจี้มันนั่นเถอะเขาเสียน่
แม นติ
ตีนเขาเสียนตีนกัน ไปส่งกัน
โอเค เฮ้ย มือนอายไปหาตัวเด้อมือน
โอเค โอเคครับ ไปรีบอ่ะ
ตื่นจากตื่นจังโมง
ฮะ
ตื่นจังโมง
ตื่นบ่ายโมงเดี๋ยวไปส่งให้
ผากแดงตื่นบ่ายโมงอย่างนี้นะ
บ่ายโมง เออตื่นบ่ายโมงอาบน้ำแต่งตัว
พูดแล้วครับ FC พระเอกเข็ม FC อ่า FC บักจิกลิกจอกหลอกครับ บักดำครับ มันมี FC นำเขานำเลย
นี่จะดีแน่นอน
มันกำลังจะไปส่งเขานี่
นี่จะดีแน่นอนโอ้แต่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 อันนี้นี่เสียบีนี่ตำแล้วนี่
ไปส่ง FC ตั้มโลดกากาตั้มตั้มเลย ทำกันตั้มตีล่ะ
ซ้ำเลยกับประหยัดรถบุ๊บไปดิ
เออบักเจ๊กดิจอกบักฮามหาขัวมึงให้เบิ่งหนังหนาสู้เนี่ย
แล้วก็เลย แต่จะมาเมืองหนังหนาเอียงอุ้ยเขาเสียนสิวผม
ฮะ
เขาเสียว่าผมเป็นขี้กากน้ำหนา
บักเจ๊กดิจอก
เกือบมันไปเกือบ
บ่เบิดดอก
ผู้ใดบ่มีรองเท้านี่เด้อค่ะข้างหนึง
เอ้ยสุจารุนิโซกะบ่ล่ะ
ฮะบอกว่าบอกเรียนซื้อ
เอาตีละ
บอกว่าบอกเรียนซื้อพี่
ฮะถ้าสู้อย่างไรก็สิให้
เจ้าจีใส่หยังไปเมื่อ
สวัสดีแฟนคลับบ้านเขมด้วยนะครับ
ครับ
สวัสดีแฟนคลับบ้านเขมด้วย สวัสดีครับแม่ครับ สวัสดีครับ แม่ รักเขมน้อยๆแต่รักนานๆรักเสี่ยบี้ด้วย รักน้อยๆแต่รักนานๆนะแม่นะ รักเสี่ยบี้น้อยๆแต่รักนานๆนะจ๊ะไม่ต้องรักเข็มมากก็ได้ รักเสี่ยบี้มาก
รักน้อยๆค่ะ
ๆเหรอรักน้อยๆก็ไม่เป็นไรเสี่ยบี้เราชอบจ้าเฮ้ยดำดำ FC บ้านสูอยู่ไสวะ
อยู่บ้านเปื่อยครับ อยู่บ้านเปื่อย
อยู่บ้านดงเปื่อย
เจ้าก็จี้เลยครับแท้
บ่ขอ
อุ้ยเขาลืมกระเป๋าไปท้ายรถ
อายุใส่อะ
เดี๋ยวไปเอากระเป๋าแป๊บนึง
ติดตามพี่อยู่
ฮะแม่นบ่
แม่นหนูหนูเคยติดตามพี่อยู่พี่
ครับ
อัน เอ่อ
เขาเป็น FC ได้บ่
เอกอภิวัตร
ฮะ
เอกอภิวัตร
หนังหนาคือบ่แม่นเอกกับพี่วัดได้ล่ะ
เคยติด
หนังหนาเขาเป็น
เข็มกมลชัยเนาะ
เขียนของมนต์ใช่ด้วยล่ะ
มีใจป่ะคะ
ฮะ
มีใจป่ะ
คุณทักผิดหรือเปล่า
ผิดเหรอ
ฮะ
โอ้โอ้ยสวัสดีค่ะพี่ช้าง
ไงทักใหม่อีกที
สวัสดีค่ะเสี่ยบี้หัวหน้า FC
จ้า คุณเคยบุกร้านเซบี้นะ
เคยบุกแล้วจะไปบุกอีกอยู่
เออจะบุกได้ไงว่าเซบี้ไม่มีร้านแล้ว
อืมเอา ไปบุกร้านไหนก็ไป
เธอเธอจะไปไหนเนี่ย
ฮะ
เธอจะไปไหนจ๊ะ
มามาส่งแม่ค่ะ
ส่งแม่
อ่า
ใช่แม่เธอเหรอ
โชคดีนะคะ บ๊ายบายบ๊ายบาย
ใช่แม่เธอเนี่ย
ฮะไม่ไม่แท็กซี่ใจลอย
เอาขอขอขอแท็กซี่ใจลอยหน่อย
แท็กซี่ใจลอยชะโอ้ยร้องไม่เป็น ถ้าก่อนน้องแน่นๆร้องเป็นอยู่
อ่าก่อนน้องไงนั่นนะ
กอดน้อง กอดน้องให้แน่นๆโอ้ย
เอา
อ้อมแขนของอายมันมีไออุ่นยำนะโอ้ยจะมันเอาไว้ใกล้ให้รู้ไหมฉันต้องการคุณโอ้ย ช่วยการุณเป็นฝ่า พอยังไงดูไม้มันเจาะปากฉันอยู่อ่ะ
เอาที่
มังลมให้ทีอายเอ้ยยามน้องเหงาน้องเศร้า
ขอบคุณมาลัยที่มีให้กับศิลปินนะครับขอบคุณมาลัยที่จะมาคล้องคอในวันที่ 31 นะครับ
ขอบคุณค่ะ โอ้ย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาลัยที่จะมอบให้กับศิลปินที่ร้องเพลงก่อนน้องนั่นนะครับผม
ค่ะ ให้หนูสักหกสิบก็ได้นะคะพวก
ครับ
หนูยังไม่เคยได้มาลัยเลยมากรุงเทพ
ครับ
หนูหนูขอสักสามสิบหกสิบก็ได้นะคะ
ครับ ขอแค่บาทเดียวหรือขอแค่ห้าสิบสตังค์ก็ได้นะครับแฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ
ได้ค่ะ มาจับมือหน้าเวทีก็ได้ค่ะ มา
ฮะ
มาจับมือหน้าเวทีก็ได้ค่ะ
จับมือหน้าเวทีก็ได้เหรอ
ค่ะ
โอ้ขอบคุณแฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับ
ครับ
คลิปหน้าติดตามคลิปเสี่ยบี้นะครับ
ครับ
ใหม่ๆอีก ต่อไปนะครับ
ครับผม
ฝากช่องอาศิลปินร้อยล้าน
โอ้อย่าว่าร้อยล้านเถอะ
อ่ะฝากศิลปินสองหมื่น subscribe ด้วยนะครับผม
ค่ะ
อ่า ฝากช่องหน่อยครับผม
ช่องปุ๊กลุกลำเพลิน Official ค่ะ
ครับ
ฝากกดไลค์
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง
กดแชร์ กดติดตาม
ปุ๊กลุกบึงกุย
ลำ เออ
Official เลยนะครับผ
ค่ะ
ม โอเคครับ สวัสดีครับสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
สวยๆ เอ้ย สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า